สวัสดีครับผมรักนะครับวันนี้ผมจะมารีวิว ทันจิโร่ร่างปันตะวันปาตะวันสิเฮ้ย นี่ครับ นี่ครับบอกทุกคนนะครับกล่องนี้นะครับ งานจีนนะครับแต่ไม่รู้ว่าค่ายอะไรครับอีกแล้วดูครับสวยไหม โอ้ คือแบบ อันนี้ก็น่าจะภาษาจีนหรือภาษาญี่ปุ่นวะไม่รู้เหมือนกันนะครับผมไม่รู้ผมอ่านไม่ออกแต่อันนี้น่าจะญี่ปุ่นปะ เนี่ยน่าจะใช่นะครับแต่น่าทำจากจีนนะครับทำจากจีนดาบพิฆาตอสูรนะครับโมเดลทันจิโร่ใช้ปตะวันนั่นเองนะครับ นี่ครับดูครับทุกคนโฟกัสสินี่ครับสวยไหม ผมว่าสวยนะนี่ วัดเย็ดไม่ใช่เรซินนะครับอันนี้สองประมาณ ราคาประมาณ 2,800 แล้วก็อะไรวะอีก50 บาทก็ค่าส่งนะครับ นี่ครับแล้วผมก็เตรียมอันนี้ไปเรียบร้อยนะครับกำลังหมุนอยู่เลย เป็นไงล่ะ แล้วซึ่งไอ้กล่องอันนี้นะครับ ผมก็แกะไปที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็เราก็มาดูกล่องก่อน เดี๋ยวค่ายมันอ่านว่า เฮ้ยแม่ดีกว่า เฮ้ยเอาสิเฮ้ยอันนี้ครับ2,800นะครับเงิน ทอนครับ2,800อะไรวะเงินทอนศูนย์ ไม่รับ ฮะ จากร้านอันนี้ครับนี่ครับทุกคนอ่านแล้วครับไปซื้อได้นะครับแล้วก็นี่ครับโทรเลยครับถ้าใครอยากซื้อครับโทรเลยครับแต่อันนี้น่าจะหมดเลยนะครับ น่า <laughs> จะหมดแล้วน่าจะรอเขาขาย โอเคครับ นะครับดูด้านหลัง เงี้ย ทันจิโร่อันนี้ซึ่งผมก็แกะแล้วไง แล้วตัวที่แกะนั้นก็อยู่ข้างๆนี่เอง โอ้สวยครับ ทุกคนดูครับ เดี๋ยวโฟกัส ไม่โฟกัสครับ สวยนะครับสวยสวย ซึ่งรายละเอียดเนี่ยสวยมากครับ เงาวับเลยครับทุกคนดูไอ้โฟกัสครับกล้อง โฟกัสครับโฟกัส ไม่โฟกัสอ่ะนี่ทุกคนเป็นไงทุกคน นะครับมันจะสวยประมาณนี้เลยครับ โอ้แต่ก็มันจะโฟกัสไม่ค่อยสวยนะครับนี่ โอ้ นี่ครับประมาณนี้ ฮะไม่โฟกัสแล้ว ไปไปไปโอเคครับ ก็คือมันเงาวับมากเลยครับมันทำจากอะไรก็ไม่รู้นะครับ โอ้ นี่ครับนี่ชุดทันจิโร่นั่นเอง นี่ครับนี่เวลาเราแตกนะครับมันก็จะมีรอยต่อให้นะครับนี่จะมีรอยต่อให้เวลาแตกปุ๊บเราก็ใช้กาวทาแล้วก็ใส่ได้ไปเลยอย่างนี้ครับ แบบสวยมากครับ สวยมาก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  ซึ่งผมก็ได้ทำแตกไปนะครับแต่ว่าผมก็ได้ต่อมาครับนี่ครับส่วนที่ผมทำนี่ครับนะครับทุกคนดูครับนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ผมทำแตกนะครับตัวจะเห็นรอยกาวนิดหน่อยนะครับ ขาวๆนี่แหละครับ แต่ว่ามันก็แบบมันก็ได้แหละมันก็ได้นะครับต่อไปได้มันเป็นส่วนชิ้นส่วนนี่เองครับ สวยครับสวย โหสีแสงครับสีแสง แบบโอเคเรามาตั้งโชว์หมุนได้ดีกว่า ครับ ตื้อตื้อตื้อโอ้โห งานดีมากครับนะครับโอ้โห ทุกคน ราคาก็บอกว่าเลยนะครับคุ้ม คุ้มมากอาจจะตัว10,000เลยก็ได้นะครับเนี่ยโอ้โหแต่ไม่ใช่เรซินไง เรซินมันต้องเงินเลย 8,000 ขึ้นไปนะครับถึงจะใช่ นี่แล้วผมก็มาเรียนรู้มาแล้วครับ <laughs> ว่าอันนี้มันอะไรบ้างนี่ ขยับมาขยับมา โอ้โหมันก็อลังการจริงๆนะครับปุ่มแรกนะครับจะใช้กด ให้มันเปลี่ยนครับมันจะหมุนไปทางซ้ายด้านขวาครับซ้ายขวานั่นเอง ซึ่งกดยังไงเนี่ย นี่ครับ ไม่มีความต่างเนี่ยเห็นไหมมันจะหมุนไปแบบละทาง จะ ปึ๊บจ้า เป็นไงครับทุกคน ก็ ตรงกลางนี่คืออะไร อ๋อหมุนเร็วก็หมุนช้าครับ เฮ้อตายตายตาย หมุนเร็วเกินไปครับ เดี๋ยวครับทุกคน มันดันทุกคน ผมต้องปิดก่อน ทุกคน มันหมุนเร็วไม่ได้ครับอย่างเงี้ย โอเคครับผมก็ได้ปิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ วางครับ มันหมุนเร็วไม่ได้จริงๆนะครับอย่างเงี้ย นะคะ รายละเอียดก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับถ้าใครอยากให้ผมรีวิวอะไรอีกนะครับ ก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมจะหารีวิวมาให้นะครับไม่รู้ว่าเงินจะพอไหมครับเงินผมเลย กด กดกด กด อ๋อ นี่ครับอย่างนี้ แต่มันหมุนเร็วกันไหม <laughs> ผมว่ามันจะทำให้ช้านะครับทุกคนเอาจะเอาอันไหนครับ อย่างเงี้ยโอเคครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ โฟกัสหน่อย <laughs> กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ โฟกัสเอง <laughs> ก็ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วก็ลาไปก่อนนะครับ เอาทุกคนก็ให้ดูก่อนนะครับโฟกัสไหม <laughs> ดูไปเลยครับ บ๊ายบายครับ